กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงบทลงโทษนะครับในคดีอาญานะครับมีทั้งหมด5สถานนะครับหรือว่า5รูปแบบนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะกำลังต่อสู้ในคดีอาญานะครับหรือว่าตกเป็นจำเลยนะครับในคดีอาญานะครับเรามาฟังกันนะครับว่า5สถานหรือว่า5รูปแบบที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับการลงโทษหากเพื่อนๆแพ้คดีในคดีอาญามีอะไรบ้างนะครับอย่างที่1นั่นก็คือโทษประหารชีวิตนะครับอย่างที่2นั่นก็คือโทษจำคุกอย่างที่3นั่นก็คือโทษกักขังนะครับอย่างที่4นั่นก็คือโทษปรับอย่างที่5นั่นก็คือการริบทรัพย์หรือว่าการนะครับยึดทรัพย์สินมาเป็นของแผ่นดินมีทั้งหมด5อย่างนะครับที่ศาลสามารถลงโทษเราได้ในคดีอาญานะครับทีนี้นะครับเรามาพูดถึงนะครับอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือการประหารชีวิตนะการประหารชีวิตนะครับหากคดีสิ้นสุดแล้วนะครับเพื่อนๆมีระยะเวลา60วันในการนะครับยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนะครับหากนะครับฎีกานั้นได้รับการพระราชทานอภัยโทษเพื่อนๆก็จะไม่ถูกประหารชีวิตนะครับหากฎีกานั้นนะครับไม่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษนะครับเพื่อนๆก็จะถูกประหารชีวิต นี่คือหลักการง่ายๆเลยนะครับของโทษประหารชีวิตนะครับนะอย่างที่2นะครับนั่นก็คือโทษจำคุกนะครับสำหรับโทษจำคุกนะครับหากเพื่อนๆไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนนะครับนะหรือว่าเป็นความผิดครั้งแรกนะครับนะไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนนะครับหากอัตราโทษนะครับที่เพื่อนๆได้รับนะครับมีอัตราโทษไม่สูงมากอย่างเช่น1ปี6เดือนนะครับหรือว่า2ปี3ปีก็แล้วแต่นะครับส่วนมากความผิดครั้งแรกเนี่ยนะครับเขาจะให้รอลงอาญานะคือมีโทษจำคุกก็จริงนะครับแต่โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาไว้นะครับยังไม่ต้องไปติดคุกจริงๆนะครับนะนี่ก็คือโทษจำคุกนะครับแต่หากนะครับศาลสั่งลงโทษจำคุกโดยไม่รอลงอาญาอันนี้เพื่อนๆต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเลยนะครับนะไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่หากคดีสิ้นสุดแล้วนะครับศาลสั่งจำคุกเป็นระยะเวลา5ปีโดยไม่รอลงอาญาอันนี้เพื่อนๆต้องเดินทางไปเรือนจำนะครับเพื่อถูกจำคุกทันทีนี่คือหลักการโดยทั่วๆไปของโทษจำคุกนะครับอย่างที่3นะครับนั่นก็คือโทษกักขังนะครับนะในกรณีที่เป็นโทษกักขังเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายคำสั่งนะครับบางทีศาลก็สั่งให้กักขังนะครับอยู่ในบริเวณบ้านของตัวเองนะบางทีศาลก็สั่งให้กักขังอยู่ในสถานที่กักขังของรัฐนะหรือบางคนนะครับอาจจะถูกศาลสั่งให้กักขังอยู่ในนะครับห้องขังของโรงพักก็มีนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของศาลทีนี้โทษกักขังเนี่ยมันเป็นเหมือนการควบคุมพฤติกรรมมากกว่าเป็นการลงโทษนะครับอย่างเช่นบางคนนะครับเมาแล้วขับนะหรือบางคนนะครับ ก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะครับหรือก่อกวนผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับรำคาญนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับศาลก็จะสั่งกักขังเป็นระยะเวลา10วัน15วันหรือว่า20วันก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะครับนะการที่ถูกศาลสั่งกักขังเนี่ยนะครับไม่ใช่การเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับมันจะเป็นสถานที่กักขังที่ศาลนะครับกำหนดขึ้นมาว่าให้กักขังบริเวณใดบริเวณหนึ่งนี่คือลักษณะของผู้ที่ถูกกักขังนะครับโทษกักขังเนี่ยก็เลยจะดูเบากว่าโทษจำคุกนะครับนะเป็นการควบคุมพฤติกรรมนะ อย่างที่4นะครับนั่นก็คือการปรับนะครับสำหรับการปรับเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับในกรณีที่ความผิดที่เราก่อขึ้นนะครับไม่มากนะครับอย่างเช่นเล่นการพนันนะครับทะเลาะตบตีกันนะครับนะหรือว่านะครับนะมีเรื่องมีราวกันเล็กๆน้อยๆนะครับนะศาลก็อาจจะสั่งปรับเป็นเงินนะครับ500 1,000 1,500 2,000 ลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับนี่คือลักษณะหนึ่งของนะครับโทษปรับในคดีลหุโทษหรือว่าคดีอาญาเล็กๆน้อยๆนะครับนะ อีกลักษณะหนึ่งนั่นก็คือโทษปรับที่มาพร้อมกับคดีอาญาที่มีความผิดร้ายแรงอย่างเช่นนะครับคดียาเสพติดนะศาลสั่งจำคุกเป็นระยะเวลา 20 ปีปรับเป็นเงิน2ล้านบาทลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับนะซึ่งการปรับเงินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความผิดนั้นๆนะครับนะว่ามีความผิดร้ายแรงมากน้อยแค่ไหนถ้าความผิดมากนะครับแล้วต้องมีโทษปรับด้วยนะครับค่าปรับนั้นก็จะสูงตามนะครับความผิดนั้นด้วยนี่คือลักษณะของค่าปรับนะครับอย่างเช่นยาเยอะๆก็จะปรับเยอะตามนะครับบางคนปรับเป็นล้าน2ล้านนะถ้ายาน้อยๆนะครับ20 เม็ด30 เม็ดก็ปรับกันแค่ 30,000 40,000 ลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นนะครับนะแต่ถ้าเป็นลหุโทษหรือว่าโทษเล็กน้อยนะครับก็จะปรับแค่นะครับหลักพันหลักร้อยนะครับนะ1,000 2,000 บาทนะครับเล่นการพนันก็ปรับกัน 2-3 พัน ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับโทษปรับนะอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการริบทรัพย์หรือว่าการยึดทรัพย์นะครับสำหรับการริบทรัพย์หรือว่าการยึดทรัพย์นะครับส่วนมากก็จะเกิดขึ้นกับขบวนการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ค้าของผิดกฎหมายค้าของเถื่อนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับหากศาลนะครับตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงนะครับทรัพย์สินที่เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดนะครับการขายของเถื่อนการขายของผิดกฎหมายนะครับก็จะถูกศาลเนี่ยสั่งอายัดหรือว่าสั่งยึดนะครับเพื่อนำเข้าเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับนำไปขายทอดตลาดในกรณีที่เป็นบ้านเป็นรถนะครับเพื่อนำเงินเนี่ยส่งเข้าแผ่นดินนะครับนะเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินไปนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะครับนั่นก็คือบทลงโทษของคดีอาญาซึ่งมีทั้งหมด5สถานนะครับหรือว่า5รูปแบบในการลงโทษนะครับได้แก่นะครับประหารจำคุกกักขัง ปรับแล้วก็ริบทรัพย์หรือว่ายึดทรัพย์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม